มาพี่น้อง <laughs> วันนี้ 26 กันยายน 2566 พี่น้องพายุเข้าอีกแล้ว ยายตุ้มมาเลาะนาแต่ฝนตก ก็เลยกางร่มนะคะพี่น้อง กางร่มเลาะเห็ด <laughs> มาลุ้นกับยายตุ้มนะว่าเห็ดจะมีไหมนะคะ 26 กันยายน 2566 แล้วนะพี่น้อง ลมหนาววอยๆมาแล้วเนาะ ก็มาเลาะดูนะคะว่าเห็ดจะมีไหม มาลุ้นนำยายตุ้มด้วยค่ะ เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝนนะคะ ดอกแรกแหกหมาน สวยมากนะคะ ดอกแรก เห็ดดินนะคะ ดอกที่สอง ขี้ปากแมงนิดนึง หอยกินหน้าเพื่อนจ้ะ ดอกที่สามนะคะ หน้าแหล่นะคะ แมงกินนิดนึง แมงกินเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามค่ะดอกนี้ ดอกนี้ก็ขี้ปากแมง หน้าแหล่ สวยงามเลยพี่น้อง สวยมาก หน้าวัวด้วยเนี่ยพี่น้อง หน้าวัวนี่นึ่งก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เบิ่งขาเพิ่น ดอกใหญ่ๆ เลย เอามีลูกเพิ่นนำ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ทั้งกางร่มทั้งหาเห็ด <laughs> พี่น้องจ๋า เห็ดไข่นะคะ เอา ล้ม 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 เอา ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ล้มกะ เห็ดไข่ดอกงามมาก เห็ดไข่ เห็ดไข่ พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ งามๆ นี่แหละเขาเรียกว่าเห็ดไข่ เห็ดป่นแซ่บเด้อนี่พี่น้องเด้อ ป่นแซ่บๆ เลย นี่พี่น้อง เพิ่นกำลังสิขึ้นมาอีก จ่งไว้เนาะ จ่งไว้ให้เพิ่นบานเป็นดอกก่อนค่อยเอานะคะ ยังไม่เอานะคะ ดอกนี้ พี่น้องเบิ่งเห็ดไข่ในกระต่านี่ นี่ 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 มาดู โอ้ย ดอกนี้คงต้องเอาละค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เอาเดี๋ยวเพิ่นสิเน่าคาดิน เห็ดไข่คือกันเพิ่นขึ้นบ่ได้ เพิ่นอยู่ในกอกล้วยค่ะพี่น้อง เห็ดไข่แปเลย กอกล้วยทับ พี่น้องจ๋า ข้อยสิบ่ตกน้ำบ่บัดนี้ คือสั่นแท้ โอ้ พี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย ย่านตกเด้ ย่านตกน้ำเด้ เออ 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 คูสะเด้นี่พี่น้อง นี่ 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 เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ใหญ่ สองดอก ปอดพี่น้อง อันนี้ดอกตูมเพิ่น เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ย หมาน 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 อ่ะ ถ่ายรูปก่อนเด้อ เห็ดไข่สวยสวย โอ้ คันบ่มาก็เสียใจอีกมื้อนี้ฮะ เห็ดไข่สองดอก เต็มกระต่าเสยพี่น้อง <laughs> โอ้ย หมาน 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 สวยๆ เลยพี่น้อง ฝนตก ฝนตก เจอเห็ดสวยแล้วพี่น้อง สองแม่ลูก บ่ได้ตัดตีนนะพี่น้องเด้อ ลำบาก ฝนตกกางฮ่มพร้อม เอาตรงใกล้ๆ กันนี่อีกหนึ่งดอก หน้าแหล่พี่น้อง ขี้ปากแมง เปื่อย เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝนพี่น้อง ม่วนกุ๊บ เต็มกระต่าเลยเบ้อนี่ มื้อนี้ตั้งเป้าไว้ว่าเต็มกระต่าแล้วเมือพี่น้อง นี่จะเต็มแล้ว เห็ดรองน้ำฝน เลือกเอาแต่ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง เต็ม เต็มแล้วก็กลับนะคะ เต็มแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ โอ้ย คือบ่เห็นอันนี้ เน่าทิ่ม เป้าหมายคือเต็มตาค่ะพี่น้อง วันนี้เต็มตาแล้วก็กลับบ้านนะคะ เต็มตา ม่วนค่ะพี่น้อง กางร่มหาเห็ดนะคะ ท่ามกลางสายฝนค่ะพี่น้อง ก็ไม่ผิดหวังนะคะ เห็ดไข่ เห็ดดินนะคะ เห็ดข่า เต็มกะต่าคือเก่าค่ะพี่น้อง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ FC ยายตุ้มทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน ฝนตกแล้วดูแลสุขภาพนะคะพี่น้อง ค่ะ คิดดีพูดดีทำดี ชีวิตจะเป็นสุขนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะพี่น้อง